ยุทโธปกรณ์สำคัญสำหรับการยุทธสะเทินน้ำสะเทินบกที่ใช้สำหรับลำเลียงกำลังทหารและยุทโธปกรณ์จากเรือใหญ่ในทะเลขึ้นไปยังที่หมายบนชายฝั่งนั่นก็คือยานรบสะเทินน้ำสะเทินบกซึ่งเป็นยุทโธปกรณ์สำคัญของนาวิกโยธิน โดยเมื่อวันที่ 20 กันยายน 2567 กองทัพเรือไทยได้รับมอบรถเกราะล้อยางสะเทินน้ำสะเทินบกแบบ AWAV 8x8 อย่างเป็นทางการจำนวน 7 คันซึ่งเป็นยานรบสำหรับทหารนาวิกโยธินที่สามารถปฏิบัติการได้ทั้งบนบกและในทะเลผลิตโดยบริษัทชัยเสรีเมทัลแอนด์รับเบอร์ซึ่งเป็นผู้ประกอบการอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของคนไทยที่ได้ออกแบบรถเกราะชนิดนี้ตามความต้องการของกองทัพเรือโดยเฉพาะ ตัวรถมีความยาว 9.2 เมตรกว้าง 3.1 เมตรสูง 3 เมตรน้ำหนัก 23.2 ตันคำว่า 8x8 คือระบบขับเคลื่อนด้วยล้อยาง 8 ล้อที่ใช้กำลังจากเครื่องยนต์ดีเซล 711 แรงม้า สามารถทำความเร็วบนถนนได้สูงสุด 105 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและสามารถแล่นในน้ำด้วยระบบ Water Jet 2 ชุดที่ด้านท้ายรถทำความเร็วได้ 12 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีระยะปฏิบัติการบนบก 800 กิโลเมตรและปฏิบัติการต่อเนื่องในน้ำได้ 12 ชั่วโมงใช้พลประจำรถ 3 นายและบรรทุกทหารได้อีก 11 นายสามารถปฏิบัติการร่วมกับเรือยกพลขึ้นบกแบบต่างๆที่ประจำการอยู่ในกองทัพเรือได้เป็นอย่างดี ส่วนด้านความปลอดภัยตัวรถสามารถป้องกันการโจมตีจากกระสุนปืนเล็กรวมไปถึงระเบิดเบาและติดตั้งอาวุธได้แก่ป้อมปืนกลขนาด 12.7 มิลลิเมตรเครื่องยิงระเบิดควันจำนวน 8 ท่อยิงนอกจากนั้นยังติดตั้งเครื่องมือสื่อสารที่ทันสมัยสำหรับการควบคุมบังคับบัญชา ก่อนส่งมอบ AWAV ทั้ง 7 คันได้รับการทดสอบสมรรถนะทั้งการวิ่งต่อเนื่องบนถนนการวิ่งในภูมิประเทศทุรกันดารการไต่พื้นที่ลาดชัน 60 องศาการบรรทุกและการขับเคลื่อนในทะเลรวมไปถึงการทดสอบระบบอาวุธเป็นต้น ซึ่งสามารถทำผลการยิงได้สูงกว่า 90% สำหรับราคานั้นอยู่ที่คันละ 64 ล้านบาททำให้ประหยัดงบประมาณมากกว่าการจัดซื้อจากต่างประเทศได้ถึง 2-3 เท่าเลยทีเดียว และนอกจากจะเป็นยานรบสำหรับการยุทธสะเทินน้ำสะเทินบกแล้ว กองทัพเรือยังใช้ขีดความสามารถของ AWAV สำหรับการช่วยเหลือประชาชนเมื่อเกิดสาธารณภัยได้อีกด้วย นับเป็นความสำเร็จและความภาคภูมิใจอีกครั้งหนึ่งของกองทัพไทยที่มีการร่วมพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศเพื่อสร้างยุทโธปกรณ์โดยฝีมือคนไทยให้กับหน่วยงานภายใต้สังกัดกระทรวงกลาโหมอย่างเป็นรูปธรรมติดตามรายงานพิเศษเขี้ยวเล็บกองทัพซึ่งจะนำเสนอข้อมูลสาระประโยชน์ด้านการทหารและความมั่นคงในมิติต่างๆที่อยู่ในความสนใจได้ใหม่ในครั้งต่อไป